อืม ทำไมน้ำไหลเบาจังแฮะ
ค่ะค่ะกำลังจะไปแล้วค่ะ
ช่วงนี้น้ำไหลไม่แรงเลย อาบน้ำก็ไม่สดชื่นสักที งานก็วุ่น งานก็รีบ เซ็งจริงๆวันนี้ ไหนลองหาวิธีให้น้ำมันไหลแรงๆสิ ในนี้บอกว่าให้เปลี่ยนฝักบัวใหม่ วันก่อนลองมาแล้ว มันแรงขึ้นมานิดเดียวเองอะ ในนี้แนะนำให้ติดปั๊มน้ำ เฮ้ย ไหนจะต้องมีพื้นที่วางปั๊มน้ำ เสียงก็ดัง ใหญ่ก็ใหญ่ ราคาก็สูง เผลอๆ ที่คอนโดคงไม่ติดแน่ๆ โอ๊ย จะทำยังไงให้น้ำมันไหลแรงๆเนี่ย เอ๊ะ อะไรกัน ปั๊มน้ำเฉพาะจุด น่าสนใจแฮะ
สวัสดีครับช่างแก่นจากบริษัทซูโมโต้ครับผมวันนี้จะมาติดตั้งปั๊ม Shower Boost ครับผม
เชิญที่ห้องน้ำเลยค่ะ
ครับผม
ฝักบัวน้ำไหลไม่แรงเลยค่ะพี่ลองเปลี่ยนฝักบัวดูแล้วน้ำก็ยังไหลไม่แรงอยู่เลย
ครับเดี๋ยวผมขอลองไป test ดูก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
แรงดันน้ำค่อนข้างเบาครับผมถ้าติดปั๊ม Shower Boost นะครับจะช่วยเพิ่มแรงดันได้ดีกว่านี้ครับผม การติดตั้งปั๊มน้ำ Shower Boost นะครับผมต้องมาดู ทางน้ำเข้ากับทางน้ำออกครับมันจะมีลูกศรบอกครับว่าเข้าและก็ออกครับผม ตรงที่เราจะติดที่ออกจากตัวปั๊มครับต้องเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับต้องมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเป็นอินอยู่ครับเป็นเป็นน้ำเข้าอีกครับผมเราจะใช้ปั๊มตัวนี้ครับผ่านเครื่องทำน้ำอุ่นออกมาครับผม ก่อนอื่นต้องเอาสติกเกอร์ที่แปะอยู่ออกพอลอกสติกเกอร์ออกมาครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อ่า แล้วก็มันจะมี ข้อต่อทองเหลืองที่แถมมาครับผม อ่าครับกรณีนี้เลือกใช้เทปกาวสองหน้าครับผมชนิดกันน้ำครับอ่าตอนติดนี้ต้องติดให้เต็มพื้นที่ด้านหลังนะครับ อ่าจากนี้เราจะต่อท่อน้ำทางน้ำเข้าเข้าตัวปั๊มครับ อ่าครับผมพอติดตั้งเสร็จแล้วครับก็ลองเปิดน้ำดูครับว่ามันรั่วตรงข้อต่อตรงจุดไหนหรือเปล่าอ่า ครับขั้นตอนต่อไปนี่จะเป็นการต่อไฟครับผมเข้ากับตัวปั๊มครับโดยจะมีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมครับผมสำหรับการต่อไฟเข้าไปครับผมตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟที่แถมมาครับผมจะไปเสียบกับปลั๊กพ่วงก็ได้ครับผมอ่ากรณีนี้เราต่อไฟ เข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นและวางอะแดปเตอร์ไว้ด้านบนครับ
พี่คะเครื่องนี้มันกันน้ำได้ใช่ไหมคะแล้วมันปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยครับกันน้ำได้ครับและก็มีรับประกันหนึ่งปีด้วยครับผม
อ๋อ
ครับ
ดีเลย ต่อไปก็ไม่ต้องทนกับน้ำที่ไหลเบาๆอีกแล้ว ปั๊มน้ำ SHOWER BOOST ติดตั้งง่าย แถมยังปลอดภัย อีกทั้งยังมีรับประกันอีกหนึ่งปี ฮึม คุ้มจริงๆ ปั๊มน้ำ SHOWER BOOST ปลุกความสดชื่นในทุกเช้า